กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสำบายดี FC ทุกท่าน สำบายดีสุผู้สุคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ใหญ่เงิง อีมาหลิ้นนำติว นำเบซุยพี้ มา มา มาเข้าพกเสื้อนี่ ไปลี่ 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 อี ไปลี่ ของโตหังมีแต่ตีหมู่กับตีเนาะ อีเจ็บ อีกะหนีแต่ว่า
โอ้ย แม่บุ้มมันสิไปตีเขายัง เขาไปเห็นแนวนี้ ไปเอาเกิบไป เออ ไปแล้ว แม่บุ้มสิมาตีดอกไป
อีลี่มันโลด มันมีแต่ตีหลาย อีกะปบ อีกะบ่อยากอยู่นำ อีเจ็บ ไปลี่โลด ไปลี่
ไอ้แม่บุ้มมาตี
ตีไผ
ไอ้แม่บุ้มมาตี
โอ้ย งามแต่ละคน เพิ่นให้หาไอ้อี ไอ้อีเจ็บ ไอ้อีบ่เล่นนำ เต้มีแต่ตีไอ้อีหลาย ไอ้อีหลักหนีป๋าแล้ว ครอบเอาไม้ถังตาไอ้อีจนตาไอ้อีสิบอด โอ้ย จื่อไว้บัดนี้ อย่าเฮ็ดกับอ้ายเด้อ โอ้ย เฮ็ดกะบาป อย่าเฮ็ดกับอ้ายอีเด้อบาดนี้ แนมมาเบิ่งกล้องพี้ จื่อเมี้ยนบาดนี้ จื่อเมี้ยน เทื่อหน้าละอย่าเฮ็ดกับอ้ายอีจักเทื่อ อ้ายอีเจ็บละอ้ายอีบ่อยากเล่นนำ อ้ายอีก็หนีไปเล่นนำผู้ใหม่ นำอ้ายสับ นำผู้ อ้ายเป้งผู้ โอ้ย เบิ่ง สิไปทางหน้ามันอีกก่อน โอ้ย งามเด้ อย่าตีอ้ายอีจักเทื่อเด้อบาดนี้เด้อ เข้าใจบ่ สัญญาก่อน คันซั่นละสิให้อีหนีอีก คันยังตีอีน่ะ หนึ่งในใจบ่มีไผมีแต่อ้ายอีพี่น้องเอ้ย กอดอ้ายอีไว้ ไปกอดอ้ายอี ขยันอ้ายอีหนีปลาน่ะไปไว้ หิไปกอดอีน้อยให้น้องกอดไว้ลูก เอากอดอ้ายอีขยันอ้ายอีหนีปลาน่ะกอดดู
กอดดูแพงแพงไออีบ่
ละกุน
เต้นนะ
เปลี่ยนไปเป็นแนวใหม่อีกแล้วบาดน่ะสบายดีป่ะลูกไหมลูก
สบายดีป่ะลูก
มาแต่ไส กินแน่มักทันน่ะ
มากิน
กินหมักทัน
บักทัน
หมักทัน
โอ้ย เออ
ทำตาบ่
ชมชมชม
ตอมบ่
ชม
ก็มีไอ้
ชมสบายดีไหมลูก
สบายดีป่ะลุง
เออสบายดีพี่น้อง
แต่ไม่เป็นตาซัง
อีเห็ด
อีกินจมอ้ายจมแห้ง
ถึงสิตีก็หนึ่งในดวงใจบ่มีไผเล่นนำเพิ่นได้นอกจากให้อี อยากเลียแม่ให้เลียแน่
ต้ม
แม่ทิมก็เด้อ
เออจิ้ม
ทิมบ่ มาห้ามสิกินบ่
บ่
หึ
มันต้ม
อันเลี้ยง
ถึงสิอันนั้นก็บ่มีไผส่ำอ้ายอีจักคน ทั้งตีน่ะตี ตีอ้ายอีน่ะ
ก็ตีอ้ายอี อ้ายอีน่ะดีดใต้ดีดเหนืออยู่
อ้ายอีบ่อยากเล่นนำบ่
เด้อ
เอาไปหา เอาไปหาหลังร้าน
เออ ไปหาใช้อันน่ะ ใช้ต้นหมากกะทันน่ะ อยู่ไสอันน่ะ เฮือนไผ ฮะ ว่าหำ
เฮือนบักเอ็ด เฮือนบักเอ็ดต่อยอันนี้ แค่บักบุ้งพี่ บัก
เออ เพิ่นน่ะแม่ เฮาว่าอย่าให้อันอ้ายอีเด้อ เออ เพิ่นว่า
บักบุ้ง
โอ้ย บักบุ้งขาดลูก
เฮ้ย
ห่วย จักไผได้เฮ็ด เต้บ่เฮ็ด เต้ ฮะ
อีเฮ็ด
เออ
โห หาเรื่องอีก
อีบ่เฮ็ดน่ะ โอ้
แต่เอานี่
เออ
เอง
มาหำบ่ได้เฮ็ดแตกบ่
บ่
เออ
ก้นเฮ็ด
โพนบ่เฮ็ด โพน
<laughs> มีแต่ผู้เฮ็ด
โอ้ย โอ้ย มึงดูผูก
ตีมันดูแม่ ตีมันโลดแม่ อุบๆ โลดแม่ มื้อแลงพุ้น ไห้เด้เป็นเวอร์เวอร์ ให้แม่บุ้มมาตี ให้แม่บุ้มมาตี
มาหาใจแม่บุ้มมาตีไผ
มาตีติ๋ว
มาตีติ๋ว ติ๋วเฮ็ดหยังแต่อยากตีติ๋วน่ะ
ติ๋วไอ้เต้
ติ๋วให้เต้ โอ้ ติ๋วนี่ขวางเนาะ ให้เต้บ่ ให้ว่าแนวใดหำ
แม่
ให้ว่าแนวใด
ฟังเพิ่นเอิ้นกัน
ให้นั่งนำไป
เออ นั่งนำแม่
เต้นั่งนำไป
เต้นั่งนำเฒ่าเว้ย
ติ๋วดิ
หืม
ติ๋ว
ติ๋วก็ยืนเฮ้ย
โป้นดิ
โป้นก็นั่งพุ้น โป้นนั่งอยู่พุ้น
อีดิ
อีก็ดีๆนี่
อืม
เตดิ
ฮะ
เต
เต้ก็ดีๆ
อืมพามันเว้าอะไรแม่
มีไม่เอาตาบ่
ฮะ
มีแมว
มีไม่เอาตาบ่
วายมีได้แมวโพง
ไม่เอาบ้าง
เออข้าวแห้งก็ไปย่างมันกิน
ไม่เสือตาบ่
มีเชื้อซะบ่
เสือแมว มีเสือแมวพุ่น มาหามบ่ย้านบ่
มันนอนดูไต
ว่ามันนอนอยู่ป่าแล้วจังหน่อยมันก็โก้ยขึ้นมาคันเด็กน้อยดื้อ
นอน มันดูไป
เออน่ะนอนอยู่ป่าน่ะ
ปลาหนัง
ป่าพักอันน่ะนะ
ปลักหนัง
ป่าพักตำลิงน่ะ
ตำนิ่งหนัง
อืม
ตำลิงกินนี่แหละ
อีเห็ดหนัง
อีมายืนนำน้องพี่อี
เอาเว้าลูก นั่งเฮียงแม่พี่
ตำลิงกินก้น
เออ
มันสิกินเตะจักหน่อยค่ะ
อืม
ดอกเอา
อืม
ดอกกุน
ไผสิย่อขึ้นบัดนี้อ่ะอี
ส่วนก้นอีส่วนน้องขึ้นส่วนก้นน้องอีก
จน เอ๊ะหามเผ็ด
หามขึ้นมาเออ
นี่นักตาบ่
ว่า
อีนักชะบอ
นักไปสิหามเว้าแม่
นี่หนังน้ำเต้
เอออีนักน้ำเต้โอ้ย
เออ เออนางน้องเออเอออีก็นักแล้วเว้ยโตบ่แม่นสิคนเนาะ อืม
บ่คำเป็นบ่าว
เออ
โอ้ยอายเด้
มาหำเป็นบ่าวแล้ว
อายปากแกของเด้
บ่คำบ่เป็นคนน้อยบ่
เออมาแล้วบางคำบ่ได้เป็นคนน้อยได้มาหำเป็นบ่าวแล้วบ่ เบิ่งลูกแขน ขาปุ๊บปุ้ยขากัน
บักคำเป็นบ่าวบักคำบ่เป็นคนน้อยโอ้ยขี้เดียดเด้
มาหำเป็นบ่าวได้เบิ่งแต่แข้งเลยกว่าหนะแข้งเฒ่าจนบ่ทอ เบิ่งลูกแข้งนะป้าโต
เต่า
บ่แล้วแข้งเฒ่านี่น้อยใช่เนี่ยน่ะน่ะน่ะ
กลางเตา
อืม
อ่ะอีกระแพง
เตา
อืม
แพงน้อง
ตำ
อืม
ตำ
คือนั่งกับน้องพุ่นลูกคือนั่งกับน้อง
อืม
เอา
อืม
แล้วลูกอะ
กินเตา
อืม
แพงน้องน้อง
ตำ ตำ
อืม
ตีกับแพง
ใน
อืมอืม
ก็จำใจ
ฮะ
ก็จำใจ
ข้อก็น้อยข้อเฒ่า
อืม
เหี่ยว
ก็ได้
ข้อเต้ใหญ่และความใหญ่เฮ้ข้อเป็นบ่าวแล้ว ความเป็นบ่าว
มือดิ
มือเต้ก็ใหญ่แล้วผู้
น้อย
เออยังน้อยอยู่มือน่ะมาหักผูมันใหญ่แล้วผู้
มือแม่ดิ
มือแม่ก็เหี่ยวเหี่ยวแล้วนะแม่ก็เฒ่าแล้ว เหี่ยวเหี่ยว
บ่คำดิ
บางคำมือต้นมืออ้วน
โทรศัพท์ ตีตีตี
อืม
มา
เอาให้น้อง
โทรศัพท์
เออนั่งเว้าเว้าใช่บักละ เว้าซะ เออบีบโทรศัพท์อืม
โทรศัพท์น่ะ
โทรศัพท์ห้าง
มาต่อไหม
ฮะ
โต
โตบ่ โล เต้บ่นี่
เต้ก็หับใช่ไหม
เต้บ่ เต้น้อยบ่
อ่า
เออเต้น้อยเฮ็ดหยัง
กินเก่า
กินเก่าบ่
อ่า
เต้น้อยบ่ได้ขายขนมบ่
ขาย
ใจ
ขาย
อืม ขายขายบ่ เว้ามา อืม นี่ โอ้ อืม
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลตอบแม่เจ้าก็ได้
อัลโหล
ฮัลโหล
อัลโหลขายขนมอยู่บ่
ใกล้กันน้ำตาบ้ากินเก่าแล้วตาบ้า
อืม เออ กินข้าวแล้วแล้ว
ใครมาเห็นน้ำไม่เด้อ
เออนี่น้ำอีบ่
เอ๊ะ
เออ
ตับตับแตก
เออมันแตกบ่
นี่
อืม อืม
อิหยังมันคือเป็นตาสั่งแต่หมื้อนี้บ่มันคือหนังว่าเอาสุดถอยสุดความ
อ่ะเว้าลูกเว้า ใช้รถบังหำเด้ หึ ใช้รถบังหำฮะ
นี่ ดูวันต้น
แน่เอารถ
บ่ได้โหลดมาซ้ำ
เออ มาหาเมื่อเอารถนะแม่
ฮัลโหล
เอออะโลไปแหละนำไป
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
อะโล
ฮัลโหล
เต้ขายขนมบ่
ดูกันน้ำบ้า ดูกันน้ำบ้า
ชื่อ
อีเอ้ยมาเล่นน้ำนองนะลูกซื้อขนมบ่
ดูกันน้ำบ้า
ชื่อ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 อยู่
ดูกันน้ำบ้า
เออ
ดูกันน้ำบ้า
เออ
ไปใส่
หึ
เต่าโบไปใส่
ณเฒ่าบูก็นั่งอยู่คันไดหั่นน่ะ
กันได้หรอ
เอาเงิน เอาเงินไปก่อนเด้อ
ไปไปไส
ไม่ใส่
ไปถ่ายไปหาจับเสื้อให้บัดนี้ก่อน
แม่ มันสิไปบ่โหมันแล่นนำเจ้าแล้วบ่
แม่สิไปถ่าย
ใจ
ถ่าย ห้องน้ำไปแล้ว
เอานั่ง
ห้องน้ำบอลไปแล้ว
บอลไป
อืม
ดูตัว
อืม อืมบอลไปไปแล้วปุ๊แม่สิไปปุ๊
ให้แม่ไปอาบน้ำไป แม่เจ็บท้องน่ะ แม่จิกกี้เหี้ย
แม่ไปก่อนเด้อ
ให้แม่ไป
แม่ไปก่อนเด้อ
แม่เชื่อไป
เชื่อส่งอี
แม่
ฮะ
แม่หมดเขาเวิร์ดอะไรกัน
เออ เออหมดเข่าอัด
มันเก่า
ไปเลยแม่บัดนี้มันหายไปแล้วไปโลด
เลยที่ เอาดอมันน่ะตีอัด
มันเก่าอยู่ในเฮือนเลยเนาะไอ้นี่นะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ